เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเรามายังโรงเรือนนะครับในการเก็บมูลตั๊กแตนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพและฮักแพงครับผมบ่าวโกครับลูกไส้หลาเมืองมหาสารคาม มื้อนี้มีโอกาสดีครับมาที่อำเภอกันทรวิชัย แลนมาแถวบ้านมะค่าครับมื้อนี้ก็เลยมา ว่าแฮปปี้ตั๊กแตนครับพี่น้องครับเป็นฟาร์มตั๊กแตนครบวงจร ที่สุดในประเทศไทยนะครับเพิ่นเฮ็ดหยังแน่นะครับมีการเพาะเลี้ยงยังไงแล้วก็ขั้นตอนวิธีการเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับไปพบพ้อกับเจ้าของฟาร์มกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดพื้นที่ แฮปปี้การเกษตรแล้วนะครับเลี้ยวจากปากทางปลายแรกบ่ไกลครับพี่น้องครับ มาถึงหน้าวัดเลี้ยวซ้าย ข้างในนะครับท่านเจ้าของฟาร์มตอนนี้เพิ่นก็พร้อมแล้วนะครับจะได้ความรู้จากแฮปปี้การเกษตรเกษตรครบวงจรนะครับเลี้ยงตั๊กแตนครบวงจรที่สุดในประเทศไทย ไปพบพ้อกับเจ้าของฟาร์มกันเลยครับ
เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเรามายังโรงเรือนนะครับในการเก็บมูลตั๊กแตนนะครับนี่เพิ่งเก็บมาครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาตากอยู่ในโรงเรือนนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะหลังจากที่เรา เอามาแล้วเนี่ยเราก็มาตากอยู่ข้างในพอตากอยู่ข้างในแห้งแล้วครับพี่น้องครับนี่เกษตรเป็นถุงแบบนี้นะครับ ในการบริหารจัดการต่างๆต่อไปถามว่าประโยชน์ มีจังไดแน่นะครับผมนี่สำหรับมูลตั๊กแตนนะครับผมเอาเข้าไปว่าจากันอยู่ในโฮมครับพี่น้องครับหลังจากที่เขาได้เบิ่งมูลของตั๊กแตนแล้วก็โรงเรือนในการเก็บมูลตั๊กแตนแล้วนะครับบัดนี้เฮาสิมาเว้าจากันนะครับเกี่ยวเรื่องของประโยชน์ของมูลตั๊กแตนประการแรกนี่ เราใช้มูลตั๊กแตนนะครับบ่ว่าสดหรือว่าแห้งนะครับผมหว่านให้ปลาได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลากินพืชนะครับปลานิลปลาตะเพียนปลาสวายต่างๆนะครับ เป็นอาหารชั้นยอดเลยนะครับของปลากินพืชเนาะนั่นประการแรกประการที่2นี่ เราเอามาเพื่อที่จะทำเป็นเขาเรียกว่าปุ๋ยคอกนะครับ ซึ่งปุ๋ยคอกนะครับของตั๊กแตนนี่ประการแรกดีที่สุดก็คือไม่มีกลิ่นนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตั๊กแตนนี่กินแต่หญ้าเนาะแล้วไม่ได้กินหัวอาหารไม่ได้กินลำอะไรต่างๆนะครับเนาะหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเอาไปใส่ต้นไม้ได้เลยนะครับประการแรกประการที่2นี้ก็คือว่า เราจะเอาไปทำตอนนี้ผมกำลังสั่งถุงมาเพื่อทำดินปลูกมูลตั๊กแตนนะครับผมเนาะมูลตั๊กแตนนะครับเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งและนอกจากนั้นนะครับตอนนี้เรากำลังจะพัฒนาไปถึงมูลตั๊กแตนอัดเม็ด
เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่ง
มูลตั๊กแตนอัดเม็ดโดยมันก็จะมีมูลตั๊กแตนบวกกับพวกเศษฟางเศษหญ้าต่างๆนะครับโดยเฮาสิมีเครื่องบดหลังจากนั้นเฮาก็สิอัดเม็ดนะครับเพื่อที่จะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถบริหารจัดการได้ต่อไปนะครับผมประโยชน์อันมหาศาลนะครับของมูลตั๊กแตนนะสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ที่นี่แฮปปี้การเกษตรกรุ๊ปครับเรามาสู่ EP ที่2นะครับของแฮปปี้ตั๊กแตนเนาะหลังจาก EP แรกเฮาได้เว้าจากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดของตั๊กแตนนะครับสายพันธุ์ จากประเทศจีนคือตั๊กแตนโมจีนไข่นะครับแล้วก็ตั๊กแตนสายพันธุ์ไทยหลายๆสายพันธุ์7สายพันธุ์นะครับที่อยู่ที่นี่นะครับผมขวัญชัยหัวใจเกษตรอยากสินำเสนอครับพี่น้องครับ
ครับ
ก่อนที่เฮาสินำเสนอนะครับอยากให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งนะครับผลิตภัณฑ์ผลิตผลนะครับที่เกิดจากตั๊กแตน นั่นก็คือมูลของตั๊กแตนนะครับ เป็นมูลตั๊กแตน ที่เฮาเอามานะครับในการใส่นะครับผมนี่พืชผักสวนครัวนี่ผมยกตัวอย่างเช่น ผักแพรวนี่ครับผมผักแพรวเนาะผักแพรวบ้านเฮาและนอกจากนั้นนี่
แพรว
จิงจูฉ่ายจิงจูฉ่ายนี่จิงจูฉ่ายนี่เฮากินกับไอ้เกาเหลาเลือดหมูไหมครับยามมื้อเช้าเนาะ
ครับ อืมจิงจูฉ่าย
และนอกจากนั้นนะครับเอาให้พี่น้องนะครับได้มาเบิ่งกันนี่สะระแหน่เพิ่งปลูกสัปดาห์ก่อน
ครับผมสะระแหน่
อันนี้ผักหอมเปรย์บ้านเฮาเนาะ
ผักหอมเปรย์บ่ อืม
อันนี้ กะเพรานะครับผมกะเพราแดง
กะเพรา
กะเพราแดงกะเพราขาวนะครับและนอกจากนั้นนะครับนี่อยากสินำเสนอ นั่นก็คือนี่มูลตั๊กแตนนะครับจึงสามารถที่จะทำให้ ผักปังนะครับผักปังม่วงนี่มียอดที่ใหญ่แล้วก็ยาวขนาดนี้
ครับผักปังม่วงเนาะ
นี่ผักปังม่วง
โอ้
มาดูผักปังเขียวครับนี่ ผักปังเขียวนี่เห็นบ่
ครับ โอ
ยอดสัง้ล้างอยู่ครับพี่น้องครับนี่เนาะครับพี่น้องครับนี่คือมูลตั๊กแตนเด้อ
ครับ
อันนี้เพิ่งปลูกนี่ครับผมนี่ ก็เลยอยากสิเอามูลตั๊กแตนนี่ครับผมที่ได้จากการเก็บสดๆนะครับจากน้องทีมงานแฮปปี้นะครับผมวานลงไปเลยครับนี่
ใส่ ใส่หน่อยใส่หลายมีผลบ่ครับ
บ่มีผลครับไม่มีผลนะครับไม่มีผลนะครับ
อืมครับ ประโยชน์ของขี้ตั๊กแตนนะครับเนาะ
ครับ แล้วก็ใส่พอประมาณใส่พอประมาณนี่คือลักษณะของการหว่านปุ๋ยนะครับมูลตั๊กแตนซึ่งบ่เหม็นนะครับพี่น้องครับนี่ไม่เหม็นนะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ บ่คือ มูลสัตว์ชนิดอื่นนะครับเนื่องจากว่า ตั๊กแตนนั้นนะครับอย่างที่ผมได้เว้าจาไปแล้วนะครับว่า เขาไม่ได้กินรำไม่ได้กินหัวอาหารนะครับเนาะ ดังนั้นนี่เราสามารถใส่ได้เลยครับพี่น้องครับนี่เนาะ
อืม
อันนี้คือหนุ่มขวัญชัยกำลังสาธิตให้พี่น้องได้เบิ่งครับว่าการใช้มูลตั๊กแตน บ่ว่าสิปลูกผักชนิดใดก็แล้วแต่นี่วิธีการใส่ปุ๋ยง่ายๆแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะมา ทำการพรวนดินแล้วก็ลดต่อไปนะครับเนาะดินปลูกผสมมูลตั๊กแตน
อืม
ในการเพาะบักฮุงนี่ครับ
ครับผม
เพาะบักฮุงก็สิมีลักษณะแบบนี้เห็นบ่ครับงามแบบนี้ครับผมเนาะ
โอ้นี่คือปุ๋ยจากมูลตั๊กแตนก็คือเป็นความรู้จากทางหนุ่มขวัญชัยแฮปปี้ตั๊กแตน ช่วงท้ายเราฝากแนวคิดนะครับว่าการเลี้ยงตั๊กแตนนี่ยังไปได้จังไดบ่แล้วพาเทียพี่น้องมาชมช่องนี้เพื่อความมั่นใจพี่น้องครับเชิญครับ
ครับผม ครับครับครับพี่น้องครับใน EP แรกผมได้เว้าจาไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับว่าสิเป็นจังไดเนาะสำหรับ EP นี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเบื้องต้นสำหรับสถานที่หม่องนี้ครับแฮปปี้ตั๊กแตนเนาะอยากสิให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับและก็เป็นแหล่งศึกษาดูงานของพี่น้องป้องปายของหน่วยงานทางราชการของสถานศึกษาต่างๆนะครับท้ายสุดนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากที่จะต้องการที่จะเลี้ยงนะครับตั๊กแตนว่าเป็นจังไดแน่เลี้ยงยากบ่หรือว่าประการแรกนี่คือเลี้ยงยากบ่ประการที่2นี่ก็คือว่าเลี้ยงเราไปขายไสเนาะเลี้ยงยากบ่บ่ยากครับขอให้มีหญ้าจบเลยนะครับส่วนท่าน ในการสิเลี้ยงเนี่ย คันเลี้ยงบ่ท่านหลายนี่หญ้ามันก็เพียงพอเนาะส่วนเรื่องของการตลาดเป็นยังไงนะครับสำหรับตอนนี้สิ่งที่ผมมองนะ ถ้ามองว่าการเลี้ยงตั๊กแตนเป็นกระแสก็ใช่ส่วนหนึ่ง เพราะคำว่ากระแสในที่นี้ก็คือ ส่วนมากคนตาโตเนื่องจากว่าราคาของไข่ ขีดละ 1,000 กิโลละ 10,000 บาทนะครับแต่ว่าอีกไม่นานเรื่องของตลาดไข่ก็จะเต็มตลาดในที่สุดเพราะต่างคนต่างเลี้ยงต่างคนต่างมีไข่
ครับ
ต่างคนก็ขายนะครับผมราคามันก็สิ drop ลงมาเรื่อยๆนะครับแต่อีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นตลาดตัว ของตั๊กแตนเองตัวสดนะครับบ่ว่าสิขายในลักษณะตัวยกตัวสดไปเลยทั้งเบิดนะครับก็ได้ รวมไปจนถึงนะครับในลักษณะของ เป็นตั๊กแตนทอดแบบนี้นะครับรวมไปถึงนะครับเรื่องของ การเลี้ยงเพื่อที่จะขุนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับที่นี่แฮปปี้การเกษตรนะครับก็สามารถประสานกันเข้ามาได้เด้อนะครับพี่น้องครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับผมติดต่อยังหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ065 049 5999นะครับ065 049 5999นะครับ
ทางเฟซเหรอครับ
ทางเฟซนะครับแฮปปี้ตั๊กแตนนะครับหรือว่าหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับสามารถประสานมาได้เนาะและนอกจากนั้นพิกัดที่อยู่ที่นี่นะครับ บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเนาะเอาสามารถประสานกันเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับผม
ขอบคุณครับหนุ่มขวัญชัยแฮปปี้ตั๊กแตนมณีช่อง Lamsamchannel ได้มาถ่ายทอดความรู้ให้พี่น้องเป็น EP ที่2จากลาพี่น้องไปเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ